สวัสดีค่ะ พามาเดินหาเห็ดในป่าเก่า ป่าแรกที่เคยทำคลิปให้ชม นี่วางไว้ตรงนี้อ้าว มีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดินมา เป็นเสียงเด็กด้วยสิ ดอกนี้แก่แล้ว อืม เมื่อกี้มองมาเหมือนเยอะกว่านี้นะ อ่าแก่แล้วค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ผี โอ้ย แก่แล้ว ไหนดอกนี้ อุ๊ย เกือบสะดุดขอนไม้ อ่าน นี่ มีอีกดอกหนึ่งโห แก่แล้วโอ้ ดอกเล็กเล็ก นี่เห็ดน้ำนม โอ้ ดอกเล็กมาก อุ้ย ลิ้นหมา นั่นค่ะ ตัวลิ้นหมา <laughs> นี่ อร่อยนะเนี่ย ตั้งชื่อว่าเห็ดผึ้งขนมผิง เพราะที่เจอนั้นส่วนมากดอกพอๆกับขนมผิงกรอบเลยค่ะ นี่เห็นไหม โทรศัพท์เครื่องนี้มันตัดต่อบางครั้งสองนาทียังยังเซฟไม่ได้เลยค่ะ อ้าว ไม่มีแล้ว โอ้ย ยิ่งไม่อยากตัดต่อวิดีโอ เจออีกหน่อยเถอะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกเล็กก็เก็บ ไหนดูดอกนี้สิ น่วมแล้ว นี่ โอ้ย เป็นลูกไม้ <laughs> ตาไม่ดี นี่ น่าจะใช่ โอ้ย ใบไม้อีกแล้ว <laughs> อีกหน่อยใบไม้ร่วงเนี่ย ใบไม้มันจะเป็นสีเหลืองๆ ยิ่งมองเหมือนดอกเห็ด อันนี้น่าจะใช่ค่ะ เนี่ย ใช่จริงๆ ลอกฟองน้ำออก หาอีกสิ กลางเดือนหน้าเนี่ยเห็ดตรงนี้ ถ้ากลางเดือนหน้านี้ออกมาเยอะๆ ก็แสดงว่าปีนี้เห็ดจะเยอะค่ะ แต่ถ้ากลางเดือนหน้าเห็ดยังน้อย <laughs> ก็แปลว่าใกล้จะสูญพันธุ์อันนี้ นิ่มแล้ว นี่ดอกนึงอยู่ตรงนี้ นี่เอาฟองน้ำ ลอกฟองน้ำออกค่ะ เสียงเขาเลื่อยไม้ ยุงก็เยอะเยอะค่ะ ยุงเยอะจริงๆ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาชมมาดูคลิปเดินหาเห็ด เพราะว่ามันตัดต่อไม่ได้ ตัดต่อได้แต่มันเซฟไม่ได้ค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้ เพราะว่าหน่วยความจำเต็ม มีอีกไหม นี่แหละค่ะ เขาเรียกเดินหาเห็ด ถ้าช่วงเห็ดเยอะๆเนี่ย เดินไปแป๊บเดียวก็เจอแล้ว สงสัยไม่พ้นต้องตัดวิดีโอแล้วล่ะค่ะ เกรงใจท่านผู้ชมเมื่อที่มาป่านี้ปีแรกเหมือนกับป่านี้กว้างใหญ่ น่ากลัว ทุกวันนี้มันเล็กไปเลยค่ะ เป็นป่าเล็กๆ โว้ แต่ช่วงที่เห็ดขนมผิงออกเยอะเนี่ย เยอะมากค่ะ หลังจากนั้นสี่ปีถัดมา มีอยู่สิบดอก ก็ต้องดูปีนี้นะคะว่าจะมีอยู่กี่ดอก <laughs> เดิน เดินไกลแล้วนะเนี่ยนี่อย่างนี้ก็เก็บ เพราะว่ายังกินได้ค่ะ เด็ดขา เด็ดขาคืน อันนี้เป็นไหนอันนี้ล่ะ ไม่ใช่ นี่เป็นลูกของชักกี้บาร์ ต้องทุบกินข้างใน รสชาติเหมือนอัลมอนด์ดิบเลยค่ะ เมื่อ สี่ห้าปีที่แล้วค่ะ ลืมมีดไว้แถวนี้แหละ ตัดเห็ดแล้ว ลุกเลย มีดก็ไม่หยิบ มีดเล่มนั้นคมด้วยนะคะ โอ้ย ไม่มีเลย ไม่มีเลย นี่ นี่ดอกนี้ โอ้ย เสื่อมสภาพแล้ว อุ้ย โอ้ย เห็นกิ่งไม้ตกใจเลย นี่ เด็ดขา เด็ดขา คืนไว้ มันแปลกนะ อากาศหนาวพอๆกัน หิมะก็มากพอๆกัน แต่เห็ดในประเทศ ใน ในเมืองเนี้ย กลับเป็นดอกเล็กๆ เฮ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกเมื่อกี้แหว่งเกิน ไม่เก็บค่ะ ดอกเมื่อกี้ แต่ดอกโอ้ ดอกนี้ก็แหว่งเกิน <laughs> ไหนอันนั้นนะ โอ้ ใบไม้ ฮะ มาฝั่งนี้บ้าง ไม่มี <laughs> นี่แหละคือการเดินหาเห็ด <laughs> ท่านผู้ชมเข็ดหลาบแน่ <laughs> ท่านผู้ชมไม่แวะเข้ามาดูแน่ เพราะรู้เลยค่ะว่าเข้ามาก็ได้เห็นเก็บเห็ดให้ดูห้าหกดอก ยังไม่อยากจะลงไปข้างล่างค่ะ เมื่อก่อนเดี๋ยวมันเยอะมากยิ่งใบไม้ ใบไม้หนาๆค่ะ ดอกเห็ดจะขายาว เก็บสนุก ยังไม่อยากลงไป เพราะว่าจะต้องเดินไปป่าอื่น ถ้าลงไปขึ้นมาหมดแรง จะพามาดูตรงนี้ มันเคยมี Old Man of the Wood ค่ะ ดอกใหญ่ด้วย มาดูซิว่าปีนี้เขาจะเกิดไหม โอ้ย โห ไม่ใช่ โหเอ้ย สีดำหลอกให้ดีใจ นึกว่าเป็นลุง เนี่ยทิ้ง ทิ้งถุงไว้ตรงนู้นนะคะ เดินมาไกลเลยแหละ ทิ้งถุง โห ต้อง ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ถึงแม้จะเก็บเห็ดให้ดู ห้าหก ดอก เพราะมันตัดต่อวิดีโอไม่ได้ เมื่อกี้นี้เจอหลายดอกเหมือนกันนะคะ เกือบ เกือบยี่สิบดอกนะ ในป่านี้แต่ว่าใช้วิดีโอ ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายวิดีโอค่ะ ไม่ ไม่ได้ใช้เครื่องนี้ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มี ก็ต้องรอกลางเดือน โอ้โห เขามีหางไก่งวงด้วยนะ เออ มันแปลกนะ ไม่มีโอนแมนเลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ